คาถาล้างกรรม ตัดกรรม สวดทุกวันเพื่อบรรเทาทุกข์กรรม ที่เคยได้ทำเอาไว้ แต่เดิมนั้น พระคาถานี้ ได้จากคนที่ตายแล้วฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง บอกกับพวกวิญญาณทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรก ให้สวดพระคาถาล้างกรรมนี้เรื่อยๆ จะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน และคนที่สวดพระคาถานี้จะมีความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย จะไม่มากล้ำกลายในชีวิต อายุจะยิ่งยืนยาวนาน คาถาล้างกรรม ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ จงไปผุดไปเกิดด้วยเทิน ให้สวดพระคาถานี้สามจบ จากนั้นให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร และดวงวิญญาณเหล่านั้น บทกรวดน้ำ อิมินา ปุญญกัมเมนะ ขอเดชเดชะ กุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้า อุทิศให้กับคุณบิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์ อีกทั้งเลือด ริ้น รา พระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเพชรฉลูกัน พระมาตุลี พระกรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคาไหล แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระฉูดฉาด พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุหบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น ปิดประตูสวรรค์ให้สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นิพพานังปัจจโยโหตุ พุทธัง ชั่วอนันตัง ธัมมัง ชั่วจักกวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ คาถาล้างกรรมนี้ เป็นคาถาที่ช่วยปัดเป่ากรรมเก่าที่เคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมหนัก กรรมเบา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เมื่อสวดคาถานี้แล้ว ควรหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย ถ้าหากมีเวลาก็ควรจะสวดอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยบรรเทาทุกข์กรรมที่ได้ทำเอาไว้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง